ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า หลายคนคงยังจดจำเรื่องราวของเด็กชายแก่แก่หรือเด็กชายจะอือแสนท้อที่เคยอยู่เพียงลำพัง ถูกทอดทิ้งตั้งแต่4 ขวบ เที่ยวขอข้าวชาวบ้านกิน เพื่อประทังชีวิตไปในแต่ละวัน ซึ่งบางครั้งก็ได้บ้าง บางครั้งก็ไม่ได้ แล้วแต่จะมีใครเมตตา ด้วยชีวิตของเด็กน้อยผู้นี้ แม่เสียชีวิตตั้งแต่เกิด มีหนำซ้ำพ่อบังเกิดเกล้ายังใช้ยาเสพติดจนเสียสติ เมื่อข่าวเรื่องนี้ทราบถึงหูของหลวงพ่อพบโชค เจ้าอาวาสแห่งวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย ท่านจึงรีบมารับตัวไปอุปการะในทันที นับเป็นบุญของเด็กน้อยคนนี้ที่ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา และความเมตตาของหลวงพ่อพบโชค และในวันนี้ใครๆก็รู้จักเขาในนามของเด็กชายพบธรรม นี่เป็นเพียงหนึ่งใน500 กว่าชีวิตของเด็กกำพร้าและคนชราที่อาศัยอยู่ในวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ ซึ่งหลายๆชีวิต ต่างคน ต่างสถานที่ ต่างมีเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต บางคนพ่อแม่เสียชีวิต บางคนยากไร้จนไม่มีจะกิน บางคนไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ บางคนถูกทอดทิ้งเพียงลำพัง แต่เมื่อเด็กๆเหล่านี้มาอยู่ภายใต้ความดูแลของหลวงพ่อพบโชค ชีวิตของพวกเขาในวันนี้กลับเปลี่ยนไป พวกเขามีบ้านอยู่ มีอาหารรับประทาน มีการศึกษา มีสุขภาพจิตร่าเริง มีกิจกรรมที่ได้ร่วมกันทำณวัดห้วยปลากั้ง ทุกชีวิตเริ่มมีอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น และนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมที่วัดแห่งนี้ต้องใช้ข้าวสารมากถึงเดือนละกว่า100 กระสอบ เพราะชีวิตคนต้องการความอิ่มอยู่เสมอ อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มอุ่น เพราะหลวงพ่อพบโชคเชื่อว่า เมื่อคนเราอิ่มแล้ว เราก็ไม่อยากได้สิ่งใดๆอีก ดังนั้นหลวงพ่อจึงอยากเห็นทุกๆคนอิ่มท้อง
ทางด้านของบริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนนารีจำกัดนะครับหรือว่าข้าวมาบุญครองเนี่ยเราเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับก็มีการดูแลนะครับแล้วก็คืนกำไรสู่สังคมนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการบริจาคข้าวให้กับทางด้านของ หน่วยงานหรือว่ามูลนิธิต่างๆนะครับที่มีการช่วยเหลือทางด้านโครงการไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันทีนี้ในส่วนของทีมงานเนี่ยได้มีการ brainstorm กันนะครับแล้วก็ไปเจอพบว่าวัดห้วยปลากั้งเนี่ยได้มีการช่วยเหลือนะครับเด็กกำพร้าจำนวน500กว่าคนแล้วก็คนชราอีก70กว่าคนเนี่ยนะครับมีการช่วยเหลือดูแลนะครับคือก็รู้สึกว่าทางวัดห้วยปลากั้งเนี่ยได้ช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในส่วนของชุมชนเองเนี่ยที่ได้ฟังมาก็เห็นว่ามีการสามารถที่จะเป็นชุมชนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับมีการสนับสนุนเห็นมีทั้งโรงเรียนมีทั้งโรงพยาบาลแล้วแถมยังมีธนาคารพบโชคนะครับแล้วก็เห็นว่ามีโครงการนะครับที่ว่าเราจะช่วยเหลือให้ทางด้านของ ประชาชนในแถบนั้นนะครับได้เดินทางได้สะดวกขึ้นทางวัดก็ช่วยเหลือทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะครับเห็นว่ามีการสร้างถนนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับเรามองไปเราก็คิดว่าเราน่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างมองว่าทางวัดห้วยปลากั้งเนี่ยเห็นว่าต้องใช้ข้าวเป็นจำนวนมากนะครับในการที่จะต้องเลี้ยงดูเด็กกำพร้าต่างๆฉะนั้นก็เลยมีโอกาสนะครับก็อยากจะบริจาคข้าวนะครับช่วยเหลือให้กับเด็กและก็ทางด้านของคนชราที่ทางวัดเนี่ยอุปการะให้อยู่ครับ นอกจากที่ทางด้านข้าวมาบุญครองนะครับได้บริจาคข้าวเพื่อให้เป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กกำพร้าและก็ทางด้านของคนชรานะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเองเนี่ยก็คงได้ร่วมกับทางด้านของภัตตาคารพบโชคนะครับซึ่งเป็นภัตตาคารที่อยู่ในชุมชนนะครับช่วยเหลือทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ได้เข้ามาทำบุญทำกุศลที่ทางด้านของวัดห้วยปลากั้งเนี่ยนะครับเวลาที่ไปถึงเนี่ยก็จะมีอาหารรับประทานนะครับโดยเฉพาะเป็นอาหารเจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าวมาบุญครองเองก็ร่วมกับทางด้านของวัดห้วยปลากั้งกับทางด้านของภัตตาคารพบโชคนะครับก็จะมีอาหารเจบริการให้กับนักท่องเที่ยวก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางด้านของข้าวมาบุญครองเนี่ยได้มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมนะครับในส่วนของข้าวมาบุญครองเองนะครับหรือว่าทาง MBK Group เนี่ยนะครับก็ได้มีการ ร่วมมือกับทางด้านมูลนิธิรามาธิบดีนะครับในการจัดสร้างนะครับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับที่ทางสมุทรปราการนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่ารามา2เนี่ยนะครับทางด้านของข้าวมาบุญครองเองเนี่ยก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับโดยที่ ทุกๆท่านนะครับที่ ซื้อข้าวมาบุญครองทุกถุงนะครับก็จะได้รับ ข้าวมาบุญครองเนี่ยก็จะบริจาคทุกถุงนะครับถุงละ1บาทร่วมกับท่านที่ซื้อนะครับอีก1บาทรวมเป็นถุงละ2บาทเนี่ยเพื่อที่จะบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดีในการสมทบทุนสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะครับก็โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะซื้อข้าวมาบุญครองแล้วก็ร่วมทำบุญให้กับผู้ป่วยนะครับทุกคนในอนาคตครับ
บ้านที่อิ่มบุญที่ทำให้หลายๆชีวิตได้อิ่มท้องและมีความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะทุกคนที่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพบโชคไม่เคยคิดว่าที่นี่คือวัด หากแต่เป็นบ้านที่อบอุ่นด้วยครอบครัวใหญ่โดยมีพ่อคือหลวงพ่อพบโชคเป็นผู้ที่คอยดูแลทุกๆคน
ก็แต่เดิมก็ตัวเองก็มีโรงทานเล็กๆจากที่เริ่มสร้างวัดใหม่ๆตอนสร้างวัดใหม่ๆก็มีโรงทานเล็กๆเป็นกระต๊อบกระต๊อบอยู่แล้วก็เริ่มพัฒนาจากก๋วยเตี๋ยวหม้อเดียว จากก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อใครผ่านไปผ่านมาก็ได้กินได้บริโภคกันจนอิ่มหนำสำราญก็พัฒนาจากเล็กมาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนปัจจุบันเป็นภัตตาคารพบโชคเมื่อก่อนใช้ชื่อโรงทานก็จะเห็นว่ามีแต่คนระดับล่าง ปัจจุบันก็พวกทั้ง VIP แล้วก็ ABC ก็จะขึ้นมาใช้บริการบนภัตตาคารพบโชคมากินอาหารมารับประทานอาหารซึ่ง ผักผลไม้หรือข้าวสารที่คนร่วมบริจาคกันมาก็จะส่งมาถึง ครัวพบโชคหรือภัตตาคารพบโชคซึ่งลูกหลานหลวงพ่อ500กว่าชีวิตที่อยู่ในวัดก็จะได้รับประทานกันอยู่ที่นี่ซึ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนที่มารับประทานบนนี้ ส่วนมากจะได้รับจากการบริจาคใหม่ๆ ก็วันประมาณ 30,000 บาทแต่ตอนนี้ก็คนเริ่มรู้จักมากขึ้นก็เอาข้าวสารมาให้บ้างเอาเครื่องปรุงมาให้บ้างเอา เครื่องครัวมาให้บ้างก็จะลดน้อยลงไปแต่ก็จะอยู่ประมาณที่วันละ 30,000 บาท สำหรับคนที่อยากจะร่วมบุญก็ส่งทางพัสดุมาก็ได้หรือติดต่อทางวัดโดยตรงเพื่อเครื่องปรุงน้ำตาล ทราย เครื่องปรุงซอสต่างๆหรือข้าวสารหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวผักถั่วงอกหรือผักต่างๆอยากให้มาช่วยกันร่วมบริจาคเพื่อเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน
และนี่คือหลวงพ่อพบโชค ติสวังโส เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง พระผู้สร้างทั้งบุคคลและศาสนสถาน ให้คงอยู่คู่พระศาสนา หลวงพ่อพบโชค พระโพธิสัตว์ของผู้ยากไร้
ขอร่วมอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจข้าวมาบุญคองที่ส่งให้กับเด็กกำพร้าวัดห้วยปลากั้ง500 กว่าชีวิตร่วมอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจข้าวทุกคำอาหารทุกเม็ด ข้าวทุกเม็ดที่ให้กับเด็กกำพร้าวัดห้วยปลากั้งอนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วย